สวัสดีค่ะตามสัญญาของช่อง Arty and Mom นะคะ ไม่เคยลืมปัญหาที่ผมพูดเอาไว้ตอนอยู่ในรถ ก็คือจะมาเล่นการ์ดกัน ผมจะเล่นสองต่อสองนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้รีบอัดคลิป ใช่จะเล่นสองต่อสองอ่ะแม่เริ่มก่อน แม่ อีกตัวนึงอีกตัวนึงแม่อีกตัวนึง ห้าพันบวกห้าพันได้หนึ่งหมื่นโอเค ไอเอาบ้าง ห้าพัน กับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอาชนะ
เป็นเท่าไหร่ห้าพันบวกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเป็นเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วก็หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งหมื่นห้าพัน
เล่นต่อ
โอเค อ่ะแม่จะตัวไหนต่อ
อ่า อ่า
ห้าพัน
เฮ้ย อันเดียว
อ๋ออันนี้อันนี้สองตัวแม่สองตัว
อ่าอ่าอ่าโอเค
โอเคแล้วก็อาจจะเอา
ห้าพันบวกเจ็ดพันเป็นเท่าไหร่
แม่ก็บวกเองสิฝั่งแม่
เอาบวกให้แม่หน่อยสิ
มา อาชนะนะเนี่ย
เอาตัวเองเลือกอะตัวเองไม่หยิบทีละอันน่ะต้องไป
หยิบเยอะสองใบ
ก็ใช่แต่ตัวเองอย่าไปดูสิ
ไม่ได้ดูเมื่อกี้อาหยิบอย่างนี้เลยปะ
เอาโอเคอ่ะอ่ะเป็นเท่าไหร่
เนี่ย หนึ่งหมื่นบวกหกพัน ก็หนึ่งหมื่นหกพันอะ
อ่ะแล้วของแม่ล่ะ
ของแม่น้อย
เจ็ดพันบวกห้าพันเป็นเท่าไหร่
โอ้แม่หนึ่งหมื่นสองพันเอง
อ่าแม่แพ้โอเคเอาชนะหนึ่งต่อศูนย์เอ้ยสองต่อศูนย์
สองต่อศูนย์
อ่า
โอเคของแม่ห้าพันแล้วกี่ตัว แปดพันแม่บวกเองนะ
<laughs> แม่ได้หมื่นสาม
ของแม่ได้หมื่นสามโอเค เอ่อรอบนี้
นั่นนั่นเอาหยิบมาไหนก็อันนั้นสิอันไม่เอาดิ
เฮ้เฮ้เฮ้เพิ่งเรียกเพิ่งเรียก เอาขอรับตาแล้วมึง
เออ
เอาสองใบนี้อ่ะฮะ ของแม่ได้เท่าไหร่นะ
หมื่นสามพัน
ขอเท่าไหร่
อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
เก้าพันบวกเจ็ดพัน
เท่าไหร่
เก้าพันแล้วก็หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งหมื่นหกพัน
ชนะแม่ไหมโอเค
อาชนะ
แม่แพ้อีกละอ่า
ทำไมแม่แพ้บ่อยจังเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องคืบเรื่องนี้
อ่า อืมอ่ะอีกรอบนี้พอนะคลิปจะเต็มละ
โอเค อะไรเดี๋ยวแม่
จืด
พันแล้วก็
จืด
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบวกหกพันได้หนึ่งหมื่นหกพัน
อ่า
เอาตัวนี้กับ ตัวนี้ อ่ะหนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบวกเก้าพันเป็นเท่าไหร่
หนึ่งหมื่น หนึ่ง เป็นหนึ่งหมื่นเท่าไหร่ เท่าไหร่ สองหมื่นครับ ได้สองหมื่นแม่แพ้นะเนี่ย
เออ ก็แพ้อีกแล้ว โอเค
สองหมื่นแค่นี้นะครับ คลิปจะเต็มแล้ว
อ่าเอาบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บาย ปวดปวดแขน ลาลิตาลิกาลาโทส